เก็บไปโลด สวัสดีค่ะพี่น้อง ตกแลงมากะหาแนวอยู่แนวกินนะคะ เก็บผักไปอ่อม ผักไส่นะคะ ผักไส่หลังบ้าน
ใส่ขม
บ่ได้ปลูกเด้อนี่ค่ะ มันเกิดเอง แม่นนกแม่นหนูคาบมันมา หลายคัก ออนซอนแฮง หมากมันเด้
หมากมันเป็นบ่
หาเบิ่งหมากมันกันเด้อ มีบ่
เห็นดอกมันอยู่เด้อ แต่บ่รู้ว่าดอกมันเป็นหมากบ่ ปีคือเป็นจั่งซี้ตัวนี้
เลือกเอาตัวใหม่พี่นะ บักหลายหนึ่งงามๆ ฝั่งนี้ก็มีอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ
อันนี้รั้ว รั้ว รั้ว
รั้วกินได้นะคะ งามหลาย เป็นฮั้วเฮือนนะคะ ก็ขึ้นมาก็พอได้เก็บกิน มื้อนี้สิเอาไปอ่อมนะคะ อ่อม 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 อ่อมใส่ปากหนาม ปากหนามงัว บ่มีหมากมัน หาหมากมัน
หมากแก่แล้วเว้ย
ไหน อุ้ย แดงข้างในงามว่าซั่น
เห็นไหม
มา หนึ่ง เอาอีก มีอีกหั่น
มันลี้อยู่ในนี่ตัวนี้ อ๋อ มันแก่มัน
ว่าอยู่ มาเบิ่งมื้อนั้นคือเห็นหมาก
บ่เห็นหมากเลย มันแก่แล้ว
โอ้ย มันกินบ่ได้บ่แบบนี้
มันแก่เอาไปก้า
โอ้ แก่ก้า
แก่ก้า มันเกิดลี้อยู่ มันเป็นหยังตัวนี้ ก็บ่ลี้ก็บ่ยัง
โอ้ นกมากิน
นกพวกนั่นละ มันเอาไปกิน มันเอาไปเกิดต่อ
ให้เพิ่นเอาไปไว้นาก็น่าให้มันเกิด
อยู่นาก็หลาย
อันนี้หมากมันนะคะพี่น้อง งามคัก โอ้ คันสุกอีกจักหน่อยนี่แดง ยุงกะกัดละ
ยามมื้อแลง
ฝากพี่ตอนน้องค่ะ งามหลาย ออนซอนผักมันงามนะคะ ก็เลยเอามาฝาก ข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ อ่อมปากหนามงัวนะคะ ใส่ผักไส่ เมนูเด็ดเย็นนี้ <laughs>